สวัสดีครับอาจารย์หมอยาแล้วก็ผู้ที่ชื่นชอบดูทุ่งทุกท่านครับผมจักริดจากเพจดูทุ่งสมุนไพรเพิ่มขนาดท่านชายนะครับ วันนี้ก็ มาขุดดูทุ่งให้ลูกค้านะครับหมอลูกค้าหมอยา เอาไปกินแก้เกานะครับแก้เกาเบาแก้เกาแก้รูมาตอยด์นะครับกลุ่มที่เป็นเกี่ยวกับต่อมลูกหมากนะครับแล้วก็ พวก ท่านผู้ชายวัยทองนะครับ สั่งดูทุ่งหลังๆนี่เริ่มจะพากันสั่งแบบ ฝานตากแห้งนะครับดูทุ่งแว่นนะครับเอาไปต้มกิน หลายคนบอกว่ามันช่วยได้นะครับช่วยให้เบาเนื้อเบาตัว คลายปวดทรมานจากอาการของโรคเกาต์นะครับพวกโรครูมาตอยด์แล้วก็ เกี่ยวกับต่อมลูกหมากหลายคนก็ว่าดีนะครับก็สั่งมาผมก็ทำ <laughs> ส่งไปให้นะครับแต่วันนี้จะมาให้ดู ที่ผมเคยพูดไว้ในคลิปก่อนๆนะครับว่าดูทุ่งเนี่ย ถ้าเราอยากให้เขาแตก กิ่งแตกก้านแล้วก็เป็นดอกอยู่เรื่อยๆนะตอนแรกก็เข้าใจว่าเขาจะเป็นดอกปีละครั้งปีละ2ครั้งนะครับ ช่วงต้นฝนแต่ว่า ลองดูแล้วครับได้ผลนะครับก็คือ ใช้วิธีการเผานะครับนี่ใช้วิธีการเผาต้นเดิมเขานะครับเขาก็จะแตกเป็นกิ่งขึ้นมาใหม่นะครับจากเดิมที่เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศนะครับตอนนี้เขาทำนากันแล้วนะครับนี่ ก็พอจะมีน้ำมีฝนนะครับติดถนน พอจะมีน้ำนะครับ ส่วนที่เป็นป่าละเมาะก็อยู่ตรงนู้นนะครับ ตรงนู้นแต่แถบนี้เนี่ยผมมาสุมไว้ใช้ไฟสุมไว้นะครับ จะเห็นรอยไหม้นะครับดำๆนี่ ปรากฏว่าเขาก็แตกหน่อ เห็นตะเขาก็แตกหน่อขึ้นมานะครับ แตกหน่อขึ้นมาแล้วก็ บังเอิญว่าพอแตกหน่อแล้วเขาหน่อเยอะกว่าเดิมอีกนะครับนี่เมื่อโดนไฟแล้วที่สำคัญนะครับอันนี้หน่อเล็กๆนะครับนี่ ที่สำคัญคือเมื่อเขาแตกหน่อขึ้นมาแล้วเขาเป็นดอกครับทุกท่านครับนี่ ก็สามารถเก็บดอกเก็บเมล็ดได้อีกนะครับ ดอกสวยอันนี้ยังเป็นดอกตูมอยู่นะครับตอนเช้าๆน่าจะบานหรือว่าอีกสักอาทิตย์หนึ่งน่าจะบานนะครับ เยอะเลยครับนี่ นะครับเป็นดอกเยอะ ก็แตกขึ้นมานะครับจากต้นที่ ต้นพวกต้นเดิมที่เขาแก่ไปแล้วนะครับพอโดน ไฟ แล้วก็มีฝนตกมาเมื่อเร็วๆนี้นะครับเขาก็แตกขึ้นมาอีกแล้วก็เป็นดอกเยอะเลยนะครับ นี่ก็เป็นวิธีการ แกล้งดูทุ่งนะครับ จากกิจนี่ก็ <laughs> อยู่แต่กับดูทุ่งนะครับหลายคนบอกหากินกับดูทุ่ง ก็จริงๆ <laughs> ก็หากินเป็นพืชที่มีบุญคุณกับผมมากนะครับ ดูทุ่ง นอกจากจะทำให้หำใหญ่แล้วยังทำให้หายปวดแข้งปวดขานะครับ กล้องก็ไม่ซูมเท่าไหร่นะครับนี่ดอกเขา เยอะเลยครับ ดอกเยอะครับทุกท่าน นู้นก็มีนะครับ หลายต้นครับ บริเวณรอบๆที่สุมไว้นะครับ ตรงนี้มันเป็นต้นพิมานนะครับ แต่ส่วนอื่นก็ไม่มีนะครับ ส่วนอื่นที่ไม่ได้สุมไว้เขาก็อยู่ปกติ จะพาไปดูครับ อันนี้ก็เป็นต้นทั่วไปที่เขาอยู่ตามธรรมชาติที่ผมไม่ได้มาสุมนะครับ ตรงนี้มันไม่มีใบไม้ มันเป็นป่าเป็นอะไรธรรมดานะครับเขาก็เกิดแล้วเขาก็เป็นกิ่งแก่ ก็รอไฟมาแล้งปีหน้านะครับเขาก็จะแตกขึ้นมาใหม่ ตรงนี้ที่สุมไว้ดูต้นนี้ครับนี่ เยอะเลยครับทุกท่านครับ ติดดอก ติดผลแน่นอนครับนี่เดี๋ยวก็มีเมล็ดมีผลออกมาอีก ดอกเขาสวยนะครับ ทรงพุ่มทรงต้นเขาก็สวยครับ ดู่ทุ่งต้นไม่ใหญ่นะครับ หลายคนเอาไปสับสนกับปอเต่าให้ ดู่ทุ่งแท้ๆเป็นแบบนี้ครับผม ใบก็แบบนี้ครับนี่ใบ ดอกก็เป็นแบบนี้ครับ นะครับ เห็นใบแล้วใครเห็นใบเขาก็ชอบนะครับ ดู่ทุ่งนี่ ใบเขาสวยครับ มีเสน่ห์มาก ฟอร์มดอกฟอร์มต้นเขานะครับ อันนี้ก็เกิดจากผมมาแกล้งเขานะครับ ดูครับกำลังแตกขึ้นมาทยอยแตกขึ้นมาเยอะเลย หลายต้นหลายเง่า อันนี้คือต้นเดิมที่โดนไฟไหม้ไปนะครับนี่ ที่สุมๆไป เขาก็เหี่ยวแห้งตายครับ เขาก็แตกหน่อขึ้นมาจากดิน ข้างล่างนะครับ เห็นไหมครับนี่ อันนี้คือที่มันแห้งไฟไหม้ อันนี้เหมือนกันครับนี่ ครับสุมแค่ใบไม้นะครับเขาก็เหี่ยวตายไป เห็นไหมครับ เขาก็จะแตกขึ้นมา นี่ก็จะกลายเป็นดอกนะครับ เดี๋ยวก็จะติดดอก สวยนะครับ ดู่ทุ่งใบสวย โอเคครับ คลิปนี้ก็น่าจะได้ประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ ผมจักรกฤษสวัสดีครับ